ขอน้อมนโมโพธิรักษ์ค่ะ ทุกท่านค่ะ ชาวโลกุตรธรรมค่ะ วันนี้ค่ะ เมนูของเราค่ะ เป็นเมนูซาคาฮารีสไตล์ไทย มาให้ทุกท่านได้เห็นว่า ที่จริงแล้วอาหารซาคาฮารีที่มีเครื่องเทศ โดยใช้น้ำมันในการสกัดสารอาหารออกมานั้น เราสามารถใช้พืชพันธุ์ธัญญาหารของไทยได้เลยค่ะ ที่แม่นเป้าเข้าประเด็นกับสุขภาพ และเมนูอาหารที่เข้ากันได้ด้วยค่ะ วันนี้มีแกงป่าซาคาฮารี ก็แกงป่าก็จะประกอบไปด้วยฟักทอง หน่อไม้ แล้วก็ มะเขือค่ะ และในนั้นก็ยังมีเขาเรียกอะไรเครื่องแกงไทยมีผิวมะกรูดใส่ลงไปด้วย มีเพิ่มพริกไทยให้ไปค่ะ เพื่อเดี๋ยวจะต้อนรับพายุที่จะมามีกระเทียม แล้วก็แต่ที่สำคัญในการแกงเราต้องเจียวเครื่องกับน้ำมันก่อนค่ะ ทุกครั้งเลยที่จะแกงอะไรก็ตาม เจียวเครื่องกับน้ำมัน เพราะบอกแล้วว่าจะให้น้ำมันเนี่ยเป็นตัวสกัดสารอาหารและตัวยาออกมาผสมในอาหารที่เรารับทานค่ะ เมนูที่สองคือผัดผักบุ้งค่ะซาคาฮารีก็เป็นวิธีการผัดที่พิเศษเลยค่ะ คือผักบุ้งแดงที่เราหาได้มา ผักบุ้งแดงนี่ค่ะมีคุณสมบัติที่เยี่ยมยอดเลย ในการช่วยระบายใครที่มีปัญหาท้องผูก หรือ ถ่ายไม่ค่อยดี หรือมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ ก็ให้เน้นค่ะผักบุ้งแดงมาแต่ต้องมีวิธีในการปรุงค่ะ โดยการเอาผักบุ้งมาแล้วล้างให้สะอาดก่อน ล้างให้สะอาดก่อน แล้วถึงเรามาผ่าแบบไม้ไผ่นะคะ ผ่าเป็นซีกแบบไม้ไผ่ให้ยาวเลยค่ะ เราจะไม่ตัดเป็นท่อนๆ เราผ่าให้ยาวปุ๊บ พอเราเจียวกระเทียม แล้วเราก็เอาผักบุ้งใส่แล้วก็ผัดค่ะกับน้ำมันตัวยาที่เป็นตัวที่ช่วยระบายในผักบุ้งแดงที่มีประสิทธิภาพมากค่ะ จะออกจะออกมาค่ะ แล้วในการผัดของเราคือต้องเปื่อยนุ่ม ไม่ต้องแบบเคี้ยวให้ฟันสึก ต้องเปื่อยนุ่มค่ะทุกอย่าง เพราะนั้นก็สามารถที่จะดื่มกินได้ทุกเพศทุกวัยในหม้อเดียวกัน ทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านที่ไม่มีฟันแล้วก็ทานด้วยกันได้ค่ะ ต่อไปเป็นเมนูน้ำพริกมาไม้ค่ะ น้ำพริกมาไม้คือน้ำพริก บี สิบสอง นั่นเอง มาไม้คือยีสต์สกัด สกัดจากอะไร สกัดจากเครื่องเทศค่ะ ที่อังกฤษผลิตและทั่วโลกก็นำมาใช้ในอาหาร เพราะเขารู้ว่าสมองสำคัญมาก อังกฤษนะเมื่อยกทัพไปอินเดีย ก็รู้ว่าเกลือเขามีคุณค่ามาก รู้ว่าเครื่องเทศเขามีคุณค่ามากในยุคที่ล่าอาณานิคมค่ะ เสร็จแล้วเขาก็มาทำปรับให้เข้าจริตกับของฝรั่งแหละที่เขาต้องทาเบรดอะตอนเช้า มีซุป ของเขานะ แล้วก็มีที่เราเรียกว่าขนมปังนั่นแหละค่ะ เป็นจริตของคน คนตะวันตก คราวนี้ค่ะ อินเดียบอกอินเดียไม่ต้อง อินเดียไม่ต้องสกัดมาจากจากมาเป็นแยมแบบนี้ เพราะอินเดียใส่ไปในอาหารทุกอย่างเลย ทั้งแกงค่ะ ทั้งเครื่องดื่มที่เป็นชงกับถั่ว หรือในน้ำผลไม้ก็ใส่เครื่องเทศ ในของหวานที่ทำไปด้วยเต็มไปด้วยถั่ว เนย นมเหล่านี้ค่ะ ก็ไม่ขาดเครื่องเทศเรียกว่าดูแลตลอดเส้นทางเลย ค่ะ คราวนี้เนี่ยก็เลยนำตัวนี้มาใช้ค่ะเร่งด่วนเพื่อ ให้แก่สุขภาพของทุกท่าน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเมื่อมาเป็นอาหารแล้ว บี สิบสอง ตัวนี้ก็จะแบบดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเลย มันต่างกันกับการที่เรากินแบบแคปซูลหรือไปฉีดค่ะ อันนั้นต่างกันแน่นอน นี้เรากินเป็นอาหารไปเลย เข้ากับกลไกของร่างกาย อย่างอ่อนโยนนุ่มนวลและเป็นธรรมชาติค่ะ และมีเมนูหัวปลีชุบแป้งทอดเบซัน แป้งเบซันก็คือแป้งแป้งบดจากถั่วโชเล่ดำนั่นเอง ค่ะ เราก็เคยรุ่งเคยเอามาให้ได้ชมกันแล้วค่ะ ว่าเป็นอะไรที่เป็นแป้งสีเหลืองๆนะคะ เรามีหัวปลีอยู่ หัวปลีนี้ก็มีประโยชน์อยู่มากนะคะ อย่างที่หลายท่านทราบ คราวนี้เนี่ยเราก็เอามาคลุกกับแป้งถั่วตัวนี้ แล้วก็เติมเครื่องเทศลงไปด้วย ก็มีพริกไทย มีผักชี มีกระเทียมค่ะ มีมาซาล่า หรือใครจะผสมอะไรเพิ่มก็สามารถที่จะตรงนี้ปรับเพิ่มเข้าไปได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ขาดเครื่องเทศแล้วก็ใส่เกลือดำลงไปให้มีรสเค็มนิดหนึ่งค่ะ นี่ก็คือเป็นเมนูอาหารวันนี้เป็นสไตล์ไทยหน่อยค่ะ เพื่อให้ได้เห็นว่ามันก็มีด้วยเหมือนกันสามารถทำได้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งสักวันหรือสองวันค่ะ ลุงจะเอาเมนูซาคาฮารีที่เป็นสไตล์ไทย หมายถึงแกงแบบไทย เช่น แกงส้มแบบทางใต้ หรือแกงกะทิก็ได้ค่ะ ถ้า แต่แกงกะทิยากหน่อย เพราะว่าลุงจะไม่เอากะทิกล่องถ้าทำกันก็คือต้องคั้นเองหรือว่าเอ่อเอาแบบขูดมาแบบธรรมชาติค่ะ
บอกมาเลยเดี๋ยวจะขูดมาให้วันไหน
โอ้ค่ะแม่ <laughs> มันหลายลูกเด้อค่ะ
ช้า
ค่ะแล้ว
เอาประมาณสักห้าลูกพอไหม แกงครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะคะ แม่ทานข้าวก่อนนะคะค่ะ อาหารซาคาฮารีก็เช่นเดียวกันค่ะ เปิบกินแต่ละอย่างแต่ละจาน แต่ละคำข้าวไป หลักโภชนาการหรือภูมิของโพธิสัตว์ที่ได้ให้ไว้ค่ะ ไม่ทอดทิ้งสิ่งใดเลย ให้ทั้งสมอง ให้ทั้งกล้ามเนื้อค่ะ ให้ทั้งกระดูก ให้ทั้งเลือด ให้ฮอร์โมน ให้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งอะไรเลย คือเรียกว่าปฏิบัติการครั้งเดียวไปทั้งรูปทั้งนามทั้งหมดเลย จะได้ทั้งสุขภาพแล้วก็จิตใจ ยกตัวอย่างค่ะ เมื่อเช้าลุงต้องรีบมาแต่เช้าเพราะว่าอายิหวาถามเรื่องของเกลือผลไม้จะหมดแล้วนะ คราวนี้ค่ะ เรื่องของเกลือผลไม้คือเครื่องเทศผลไม้นั่นเอง ก็เลยลุงว่าไม่ซื้อเราปรุงเองได้ในเมื่อเรามี ในเมื่อเรามีเขาเรียกอะไรเครื่องครัวซาคาฮารีของเราอยู่แล้วสามารถปรุงได้ลุงก็เปิดตำราคือหนังสือเปิดหูเปิดตาเรื่องอาหารเลยค่ะมีทั้งวิธีการปรุงเครื่องเทศด้วยตัวเองได้เลยปรุงเครื่องเทศทั้งเป็นที่แบบแกงและเครื่องเทศที่ใช้กับผลไม้ค่ะ ทำไมต้องมีเครื่องเทศนี้หลายอย่างก็อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าเป็นพลังรวมในนี้ค่ะ เฉพาะเครื่องเทศผลไม้อย่างเดียวที่ดูแลมีส่วนผสมตั้งเจ็ดอย่างค่ะที่จริงสามารถเพิ่มไปได้มากกว่านี้อีกเช่นมิ้นท์อบแห้งแต่รุ่งไม่มีค่ะเครื่องเทศผลไม้ที่เมื่อเช้ารุ่งได้ผสมให้อายี่หวาเกือบเต็มกระปุกแล้วค่ะมีเกลือดำอินเดีย มีขิงผงค่ะ มีผงมะม่วงมีมหาหิง มีอัชวานหรือเทียนยวพานี มียี่หร่าผงแล้วก็พริกไทยดำป่นค่ะนี่แหละค่ะคือพลังรวมอาหารซาคารีทุกอย่างไม่ทอดทิ้งสิ่งใดเลยทุกท่านดูค่ะส่วนประกอบ เกลือดำเนี่ยก็ลุงบอกแล้วเป็นส่วนประกอบของเซลล์ค่ะของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยขิงผงก็ช่วยเรื่องของเลือดลมช่วยเลือดลมในเส้นด้วยขิงเนี่ยค่ะไม่ใช่เลือดลมธรรมดาทุกอย่างเลยทะลุทะลวงหมดเลยและมีผงมะม่วงผงมะม่วงเนี้ยเป็นผงมะม่วงดิบค่ะแล้วเอามาทำให้แห้งแล้วเขาก็บดตัวนี้สำคัญต่อสมองมากค่ะและมหาหิงที่ช่วยเรื่องเลือดลมขับลมป้องกันกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ บวกกันกับพลังของอัชวานคือเทียนยวพานีอันนี้ลุงปลูกที่เรือไฟชานแล้วปลูกได้ค่ะเขาชอบที่นี่ค่ะเขาขึ้นและงามอย่างดีปลูกได้ในฤดูปลายฝนต้นหนาวค่ะ มียี่หร่าผงที่ช่วยให้ฮอร์โมนดีจิตสงบค่ะแล้วก็พริกไทยดำเนี่ยเป็นเรื่องของสมองและเลือดลมโดยเฉพาะเลยค่ะนี่คือตัวอย่างเล็กน้อยๆไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหลักโภชนาซาคาฮารีที่ลุงบอกรู้แล้วแล้วว่าไม่ทิ้งใครเลยดูแลทั้งระบบค่ะ เครื่องเทศทั้งหมดนี้นะคะถ้าทุกท่านกังวลเรื่องว่าจะผลไม้เนี่ยมีหลายอย่างที่เราได้เรียนรู้มามีร้อนมีเย็นนั่นนู่นนี่นะคะคือว่าเครื่องเทศตัวนี้จะช่วยตัดความกังวลได้เลยค่ะ ลดความกังวลตัวนี้ได้เลยค่ะว่าจะเป็นฤทธิ์ร้อนหรือว่าฤทธิ์เย็นเพราะว่าเครื่องเทศตัวนี้แก้กันไว้ให้หมดแล้วหมดความกังวลได้เลยค่ะแล้วในเครื่องเทศที่ปรุงอาหารก็เช่นเดียวกันมีตั้งสิบกว่าอย่างและเป็นสุดยอดเครื่องเทศเป็นราชาราชินีของเครื่องเทศเลยด้วยเพราะนั้นค่ะความกังวลเรื่องธาตุธาตุแต่ละคนไม่เหมือนกันร้อนเย็นอะไรก็หมดความกังวลได้เลยค่ะในเครื่องเทศการัมมาซาล่าแก้กันให้หมดแล้วค่ะให้เป็นอาหารที่มีความเป็นกลางอบอุ่นสมดุล ถึงได้บอกค่ะว่าภูมิปัญญาซาคาฮารีของปราชญ์ของโพธิสัตว์ที่มีจิตเจตนาที่เป็นพรหมน่ะเมตตากรุณาค่ะมีไว้ให้กับมนุษย์ทุกคนค่ะมนุษย์ทุกคนที่สามารถมารับประโยชน์เอาตรงนี้ได้อินเดียค่ะเป็นอู่อารยธรรมถ้านึกภาพให้เห็นก็เปรียบเสมือนเป็นมหาสมุทรของ ขุมสมบัติ คราวนี้ค่ะเราก็ดูว่าเราก็ เวลาไปแต่ละครั้งหรือแม้กระทั่งตอนนี้เราก็เอา เอาเขาเรียกตะแกรงนี่ไปร่อนเพชรมา เอาตะแกรงไปร่อนเพชรพลอยหรือทองหรืออะไรที่มันมีค่ามาโดยเฉพาะอื่นเราไม่สนใจสักเท่าไหร่ละค่ะแต่เราสนใจเรื่องอาหารที่อินเดียยังมีความโบราณโบราณแบบในสมัยพุทธกาลจริงๆค่ะเขาไม่เปลี่ยนทุกท่านทราบไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยสูตรสูตรสูตรตรีผลาของ ยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อดาเบอร์ฝาสีแดงน่ะเป็นสูตรตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยค่ะยังมีมาจนถึงทุกวันนี้อินเดียถ้าเขาเชื่ออะไรเขาเชื่อฝังหัวค่ะเขาไม่เปลี่ยนง่ายๆเพราะว่าเขาเป็นสายเจโตด้วยและเขาใช้ชีวิตตามแบบแผนของผู้รู้รุ่งไปที่อินเดียค่ะเมืองถ้าจำไม่ผิดชัยบุระ ตลาดสดค่ะยังมีเตารีดถ่านค่ะมารีดแบบเป็นอาชีพแล้วโอ้โหกลีบเนี้ยบมากค่ะยังใช้เตารีดถ่านอยู่เลยค่ะรีดในกลางตลาดเลยก็คิดว่าเป็นเจ้าที่ที่ได้รับความนิยมมากด้วยนะคะนั่นน่ะความโบราณของเขานะคะรถรถมอไซค์ที่คนไทยเลิกใช้มา ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วตอนนี้ยังเห็นได้ที่อินเดียค่ะหลายสิ่งหลายอย่างความเก่าแก่ยังมีที่อินเดีย ในคัมภีร์พระเวทค่ะของศาสนาฮินดูก็มีร่องรอยของประวัติศาสตร์เรื่องอาหารให้ได้เห็นแต่ก็ไม่ได้แปลกสำหรับเขาแต่เราเป็นคนที่ศึกษาเราแล้วก็อึ้งก็ทึ่งว่าเขาได้กล่าวถึงหญ้าฝรั่นเขาได้กล่าวถึงเนยใสเขาได้กล่าวถึงโยเกิร์ต เขาได้กล่าวถึงแกงผักโขมเขาได้กล่าวถึงจาปตีคือเป็นอาหารที่ยาวนานเก่าแก่มากค่ะณวันนี้ก็ยังมีอยู่มียังมีบันทึกในคัมภีร์อยู่เช่นเดียวกันก็ยังมีร่องรอยในพระไตรปิฎกเรื่องของเนยใส และ อะไรหลายอย่างค่ะเช่นมะขามป้อมที่เอามาดองกับน้ำมูดเน่าอย่างนี้ค่ะคือความความโบราณที่แนบแน่นและตกผลึกอย่างนี้ค่ะเราในฐานะคนไทยคนไทยคือผู้มีอิสระที่จะเลือกเฟ้นสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยเราลุงบอกแล้วก็เอาตะแกรงค่ะไปร่อนค่ะเอาของดี ของภูมิของปราชญ์ของพระโพธิสัตว์มาค่ะมาใช้กับเราได้วัตถุดิบก็ไม่ต่างกันค่ะอินเดียกับประเทศไทยเนี่ยก็อยู่เส้นศูนย์สูตรเหมือนกันมันก็ต่างที่บางพื้นที่มันอาจจะร้อนมากหนาวบ้างหนาวมากบ้างนะคะแต่อยู่ในเส้นศูนย์สูตรเหมือนกันค่ะไม่หมดหมดปัญหาเรื่องว่า จะทำไมไม่กินของไทยอะไรนะคะทำไมอะไรก็หมดความกังวลตรงนี้ไปได้ค่ะถ้าเราศึกษาจริงๆเราจะอ๋อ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 เลยเพียงแต่เนี่ยถ้าถ้าเป็นหน้าฤดูหนาวนะคะถ้ามีบรอกโคลีมีกะหล่ำดอกมีหัวปลีลุงจะได้ทำอาหารที่หลากหลายให้ทุกท่านได้ทานมากมากเมนูกว่านี้แล้วล่ะค่ะแต่วัตถุดิบของเรายังไม่ไม่เข้าฤดูกาลนั้นก็ได้ประมาณนี้ก็ ก็พอสมควรแล้วค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ